สวัสดีครับและตอนนี้นะฮะก็เดินทางมาถึงแล้วนะฮะเราอยู่กันที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเพื่อจะมาดูนะฮะสิ่งที่เรานั้นอยากเห็นอยากดูจริงๆครับผมก็คือ เอเลี่ยนฮะขายกล้วยแขก <laughs> คือผมชอบความที่เขาเนี่ยเป็นแบบว่าครีเอทีฟนะเนี่ยเขาใส่ชุดเอเลี่ยนแล้วก็มาขายกล้วยแขกน่ารักจังเลยอ่ะดูสิฮะยืนเต้นกันสองคนนะครับผมไม่รอช้าฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไป น่ารักจังเลยอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยเจ๋งนะเนี่ย วัสดุก็
ท่อแอร์
อ๋อท่อแอร์
<laughs> ครับไอ้ที่ตีโป๊ะๆอะครับ
อ่าฮะ
จะลองใส่เหรอครับ
อยากใส่เหมือนกันพี่
ได้เลยครับ
เดินทางมาก็เพื่อสิ่งนี้เลยเนี่ย
โอเค
จริงๆ
จัดให้ครับ
อยากลองเลยพี่พี่ถอดชุดออกเลยพี่กลางสี่แยกเลย
<laughs> เดี๋ยวมีอีกชุดครับ
ชุดของพี่เลยชุดนี้เลยเนี่ย
มีชุดหนึ่งครับผม
ฮะมีชุดเผื่อด้วยเหรอเนี่ย
ครับผม
เอามาเลยมาเลยมา พี่จ๋าพี่เคยซักบ้างปะ
หายใจออกไหมครับ ไม่เคยครับ
ถึงว่าดิพี่
<laughs> ซักแล้วระบบมันเสียครับมันมีระบบของโซลาร์เซลล์ครับไหวไหมครับ
อ๋อถึงว่าดิพี่ อยากไปสระผมมากเลยตอนนี้
<laughs>
โอ้โห หายเป็นไข้เลยอ่ะ
<laughs>
20 บาทจ้าขอบพระคุณนะครับ พี่ฮะ3 3 3 3 3เต้นจนเพลินพี่ไม่ขายของกันเนี่ย3 3 3
50ครับ ครับขอให้ร่ำรวยมากๆเลยครับผมขอบคุณครับ
ขายออกไปกี่กล่องฮะวันนี้
วันนี้ตั้งแต่คุณตั๊กมาได้5กล่องแล้วครับ
5 กล่อง
ครับ
แล้วก่อนที่หน้าตั๊กจะมา
ขายหลายลังแล้วครับ
เป็นลังเลยเหรอเนี่ย
<laughs> ครับผม
พอตั๊กมา
5กล่อง5กล่อง
5 กล่อง
<laughs>
เราไม่น่ามาเลย ชื่ออะไรกันบ้างครับผมชื่อเล่นอ่ะพี่
ชื่อเล่นชื่อพี่ติครับ
พี่ตินะแล้วของพี่ฮะชื่ออะไรครับ
โอค่ะ
ชื่อโอ
ก่อนที่มาจะโควิดจะปิดอะครับผม
ครับ
รับจ็อบอยู่ที่สิงคโปร์ครับ
รับจ็อบเต้นอยู่ที่สิงคโปร์
ครับผม
ตามผับตามบาร์เนี่ยเหรอฮะ
ครับผม
ช่วงโควิดก็เลยไม่มีงาน
ก็เลยไม่มีงาน ปิดประเทศ
อ่า
ก็ไปไหนไม่ได้ก็อยู่กันอย่างนี้ครับ
ทำไมถึงต้องมาขายกล้วยแขกครับพี่
เพราะว่าพี่เริ่มจากทุนที่ไม่มีเลยอะครับไม่มีตังค์เก็บเลยครับโควิดมันทำชีวิตเปลี่ยนเนาะพี่ไปติดล็อกดาวน์อยู่ที่สิงคโปร์8 เดือนใช้เงินเก็บหมดเลยครับแล้วก็กลับมาเหลือเงินมาแค่ 9,000 บาท
อืม
ก็คือใน 9,000 บาทเนี่ยเราจะทำธุรกิจอะไรได้ที่จะทำมาขายพี่ก็คิดว่าทำจากเอาเรื่องง่ายๆเรื่องที่พี่มีแถวบ้านพี่มีก็คือทอดกล้วยแล้วกันกระทะก็มีอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็แค่มีแต่ซื้อน้ำมันแล้วก็ทอดหาวิธีทอดครับผม
ไปรับมาจากที่ไหนพี่
เป็น
กล้วยโมเล้งเนี่ยฮะ
กล้วยโมเลนพี่ผลิตเองทุกขั้นตอนเลยครับผม
พี่ปลูกเองเหรอฮะ
ปลูกและ
กล้วยพันธุ์เนี้ย
<laughs> ไม่ครับมันเป็นกล้วยโมเลนนี่มันเป็นกล้วยการกินกล้วยของประเทศอินโดนีเซียครับเขาเรียกว่ากล้วยทอดเหมือนบ้านเราแต่บ้านเราจะเรียกกล้วยแขกแต่ที่นู่นเขาจะเรียกว่ากล้วยโมเลน
อ๋อ
ครับ
พี่ฮะสงสัยว่า เมื่อวันแรก พี่ได้มาขายเนี่ยพี่อายไหม
อายครับ
อืม
ความรู้สึกแรกจากเราเคยเต้นอยู่บนเวทีเนาะ
ครับผม
ก็ลงมาสู่ข้างทางบัตรวิถีก็เลยโอ้ใจก็ตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันแต่พอไม่ต้องคิดมากลงมือทำแล้วมาจนถึงก็ต้อง
อ่า
ทำแล้วอ่ะ
ครับ
เดินก้าวลงรถเก็บของเก็บของ หิ้วตะกร้า
อ่า
ปิดประตูปึ้งก้าวไป
อ่า
รถปิ๊น
อ๋อ
นั่นคือเสียงแรกที่พี่ได้จำได้คือรถตู้อย่างเงี้ยครับ
อ่า
เขาช่วยซื้อ50 บาท
50 บาท
ครับผม
เงินก้อนแรกเลยที่เราได้
วันแรกขายได้540ครับ
วันแรกขายได้540
บาท
ถือว่าเยอะไหมพี่
ก็เป็นช่วงที่พี่เริ่มเนาะก็ถือว่า540
ครับครับ
บาทแล้วอยู่กันทั้งบ้านเนี่ยรอดละเดือนละ 15,000
อืม
คิดแค่นี้พอครับ
ครับครับ
เอาแค่เราก็รอดไปก่อน
อ่าสุดท้ายแล้วครับพี่ฝากร้านหน่อยพี่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมถ้าหากทุกท่านนะครับผ่านไปผ่านมาภูทับเบิกหรือมาเที่ยวเขาค้อนะครับเชิญแวะชิมกล้วยทอดโมเลนสี่แยกอาเซียนมะนาวต่างดุษมนุษย์ต่างดาวของพวกเราได้นะครับ
ครับ นี่ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคุณตาครับ
ขอบคุณจริงๆครับโอเคครับ
ขอบคุณกันครับผมครับ
ไว้เจอกันใหม่นะครับ
ไม่ถอดชุดก่อนเหรอครับ
อะไรฮะ
ถอดชุดคืนก่อนครับ
ถอดแน่ๆพี่
<laughs>
พี่จ๋าสุดท้ายนี้ตั๊กต้องขอฝากเลยแล้วกันฝากไปซักหมวกกันน็อกหน่อยนะพี่
มันซักไม่ได้ครับซักระบบไฟฟ้าเสียหมดเลยครับ
โห เหรอ
ครับผม
กลิ่นหนักมากเลย <laughs>